ต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการเข้าสู่งานเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับผลิตภัณฑ์นะครับดูแลผิวกายของเราครับ นั่นก็คือ Shakira Glow Body Oil นั่นเองครับ ถ้าเกิดพูดถึงแบรนด์ SHAKIRA ของเรากันแล้วนะครับแน่นอนว่าใน line product ที่ผ่านมานะครับเขาเป็นสกินแคร์ในเรื่องของการดูแลผิว รวมถึงเป็นมาสก์ราชินีสีเขียวของเรากันเองด้วยนั่นเองครับ และในช่วงนี้ครับแน่นอนว่าเราจะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับนะครับ oil ทาตัว ผิวฉ่ำขาวชุ่มชื้นนะครับด้วยน้ำมันมารูล่าและคาเมเลีย และไม้กฤษณานั่นเองครับและในช่วงนี้ครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับนะครับสำหรับ ซี อี โอ คนเก่งของเราครับกับดร.อังคนางค์ ชากีร่าบำรุงสอนหรือว่าหมอกี้ครับ สวัสดีครับหมอกี้ครับ ก่อนอื่นเลยครับพี่กี้ครับทักทายคุณผู้ชมรวมถึงแขกผู้มีเกียรติทุกท่านสักนิดหนึ่งนะครับ
สวัสดีค่ะ หมอกี้ SHAKIRA นะคะ มาดามพลังงานค่ะ วันนี้นะคะขอกล่าวต้อนรับนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ สื่อมวลชนทุกท่าน แล้วก็ Beauty Queen พิธีกรคุณแชมป์คนเก่งนะคะ แล้วก็เจ้าของสถานที่ Beauty Gem นะคะ ในวันนี้ที่ให้โอกาสนะคะ แบรนด์ SHAKIRA แล้วก็หมอกี้มาทำการเปิดตัว Product นะคะ รับรองว่า Product ตัวนี้นะคะ ปังแน่นอนค่ะ
ถ้าเกิดพูดถึง Product กันแล้วครับพี่กี้ครับ SHAKIRA เนี่ยหลังจากที่ได้มาเป็นสปอนเซอร์นะครับของ Miss Grand Thailand ในปีที่ผ่านมานะครับแชมป์ก็ได้มีโอกาสได้ลองใช้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของเป็นมาสก์หน้า SHAKIRA นี่ใช้ดีมาก ให้หน้าขาวกระจ่างใสรวมถึงวันนี้มีการเปิดตัวด้วยนั่นคือเป็น oil ทาตัว อันนี้อยากถามพี่กี้ครับว่าทำไมที่มาที่ไปทำไมถึงได้ออกผลิตภัณฑ์เป็น oil ทาตัวครับ
ค่ะ เนื่องจากว่า Product ของเราทุกตัวนะคะ ได้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ เราผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาตินะคะ ทุกตัวเนี่ยมีกลิ่นหอมแบบธรรมชาติเป็นสมุนไพร เรามีมาสก์เรามีสบู่นะคะ ผิวสวยสะอาดแล้ว refresh แล้วจากสมุนไพรกลิ่นดุจดั่งเข้าสปาเนี่ยสุดแล้วก็ต้องต่อด้วยการบำรุงผิวสูตรล้ำลึกนั่นก็คือตัวน้ำมัน body oil ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะไม่ใช่ body oil ทั่วไปด้วย เป็นน้ำมัน body oil นะคะ ที่สร้างให้ผิวนะคะมีความฉ่ำวาว สวยนะคะ แล้วก็ออร่า ดุจดั่งซุปตาเลยทีเดียว แล้วตัวนี้นะคะก็ทำมาจากน้ำมันนะคะมารูล่า แล้วก็ดอกคาเมเลียนะคะ ที่ทำให้ผิวนะคะฉ่ำแล้วก็มีออร่าขึ้นมา แล้วที่สำคัญค่ะ กลิ่นค่ะ คือหอมแพงมากนะคะ เป็นกลิ่นจากน้ำมันกฤษณา ไม้กฤษณาก็จะเป็นไม้ที่มีมูลค่าสูง กลิ่นของมันค่ะ นุ่มลึกค่ะ แพงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ตั้งใจผลิตมาอย่างดีค่ะ
เรียกได้ว่านะครับพูดมาขนาดนี้แล้วอยากมาลองทากันด้วย อันนี้ถ้าเกิดถามพี่กี้ครับ เมื่อกี้เราได้มาฟังถึงเรื่องของส่วนผสมต่างๆแล้วของ Body Oil นี้ อยากจะถามพี่กี้นิดนึงนะครับว่าสำหรับใครที่เหมาะสำหรับการใช้ Body Oil นี้ของ SHAKIRA บ้างครับ นี่อันนี้คือเป็นนะครับผลิตภัณฑ์ของเรา อันนี้ขนาดเท่าไหร่ครับพี่กี้ครับ
แปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ คุณแชมป์ค่ะ ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าเวลาทานะ พอนวดนะคะ มันจะเงาค่ะ เหมาะกับนางงามเหมาะกับ beauty queen เวลาขึ้นเวทีมากๆ เพราะว่าจะทำให้ผิวนะคะฉ่ำวาวดูธรรมชาติ ดูสุขภาพดีแบบซุปตาร์เลยนะคะ แล้วก็กลิ่นค่ะ โอ้โห แบบจะบอกว่ากลิ่นนะคะ มันตราตรึงมากค่ะจะบอกว่าสามารถใช้ทาได้เช้าเย็นได้เลยนะคะกลางวันอยากจะทาเพื่อความแบบชุ่มชื่น เพราะว่ามันซึมเร็วมากไม่เหนียวนะคะ เติมระหว่างวันก็ได้ จะได้ความหอมนะคะ แล้วถ้าทาตอนกลางคืนอาจจะไม่ได้นอน เป็นน้ำมัน body oil ที่ทาตอนคืนแล้วก่อนนอนแต่ไม่ได้นอนง่ายๆนะคะ เพราะว่ากลิ่นก็คือแบบหอมแพงเย้ยหยวนมากๆ
เรียกได้ว่าต้องตื่นมาดมกลิ่นตัวเองเลยว่าหอมขนาดไหนนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็เหมาะกับ Smart Queen Beauty เอ่อ Beauty Queen นะคะที่เป็นสาย Smart Queen ด้วย เพราะว่าผู้หญิงนะคะนอกจากสวยแล้วนะคะ ก็ต้อง Smart ฉลาดในการเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับตัวเอง ราคาย่อมเยาจับต้องได้ แล้วก็ได้ประสิทธิภาพจาก product มากที่สุด ประหยัดเวลาแล้วก็ทำให้เรามีความมั่นใจ ออร่าก็มาจากทั้งความสวยภายนอก แล้วก็inner จากภายในด้วยค่ะ
โอ้พูดมาขนาดนี้แล้วนะครับ อยากจะทราบราคาแล้วครับพี่กี้ครับสำหรับผลิตภัณฑ์นะครับกับ Shakira Glow Body Oil เนี่ยเรามีกี่ขนาดและราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ตัวนี้นะคะน้องแชมป์ตัวนี้นะคะจะเป็นมีสองไซส์ค่ะ ขอดูไซส์เล็กนิดนึงนะคะ ตัวไซส์เล็กนะคะจะเป็น สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ราคาอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็น essential oil นะคะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ราคาแค่ สองร้อยเก้าสิบ บาท essential oil นะคะ ส่วนไซส์นี้นะคะเป็นไซส์ใหญ่ แปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ ค่ะ
ว่าราคาแบบจับต้องได้นะครับ แล้วที่สำคัญเลยสามารถพกพาไปได้ทุกที่ด้วย เอาไปขึ้นเครื่องก็ได้ไปออกงานก็ได้เผื่อบางคนบอกว่าเป็นนางงามหรือว่าอยากจะไปออกงานแบบนี้เราอยากจะมีผิวพรรณที่ดีแล้วแค่นะครับหยดนะครับสำหรับตัว oil นี้ทาลงบนผิวก่อนที่จะไปออกงานด้วยแบบนี้เลย ทั้งกลิ่นหอมรวมถึงผิวออร่าด้วย ยิ่งโดนแสงแฟลชแสงไฟนะครับทำให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งประกายสวยงามดุจราชินีด้วยนั่นเองครับพี่กี้ครับท้ายกันนี้มีอะไรอยากจะฝากนะครับสำหรับพี่ๆสื่อมวลชนรวมถึงแขกผู้เกียรติทุกท่านไหมครับสำหรับผลิตภัณฑ์กับ Shakira Glow Body Oil ครับ
ก็ขออนุญาตนะคะฝากสินค้านะคะแบรนด์ SHAKIRA นะคะ ซึ่งเราก็มีผลิตภัณฑ์นะคะมาหลายตัวแต่ว่าเราตั้งใจกับ product ตัวนี้มากๆนะคะ เป็น product ที่รังสรรค์มาค่ะจากการวิจัยแล้วก็การพัฒนาเรียกว่าใช้เวลามาเกือบปีกว่าจะได้เป็น product ตัวนี้นะคะ กว่าจะลงตัวกว่าจะเป็น product ที่เหมาะกับ Beauty Queen กับสายนางงาม ใช้เนี่ยวันธรรมดาก็ดูผิวฉ่ำวาวสุขภาพดี แล้วใช้บนเวทีก็จะทำให้ผิวดูสุขภาพดีมีออร่าบนเวทีด้วย แล้วกลิ่นนะคะก็จะทำให้ ท่านรู้สึกว่าผ่อนคลายนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจจากกลิ่นนะคะของไม้กฤษณาค่ะ ก็ฝาก product ตัวนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนแบรนด์ SHAKIRA นะคะ ไว้ในใจทุกคนด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนหมอกี้ SHAKIRA มาดามพลังงานด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับให้กับคุณหมอกี้ด้วยนะครับขอบคุณพี่กี้เป็นอย่างสูงนะครับ และตอนนี้เดี๋ยวเราให้นะครับพี่กี้ได้ให้สื่อได้ถ่ายภาพกับผลิตภัณฑ์สักเล็กน้อยดีกว่ามีสองขนาดครับทุกท่านครับเน้นย้ำกันอีกหนึ่งรอบกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับที่มาเปิดตัวในวันนี้นะครับนั่นก็คือ Shakira Glow Body Oil ครับซึ่งถือได้ว่าเป็น oil ทาตัวนะครับที่เพื่อผิวฉ่ำวาวนะครับชุ่มชื้นและกลิ่นหอมแบบ luxury นั่นเองครับด้วยสารสกัดจากน้ำมันมารูล่าและดอกคาเมเลียและไม้กฤษณานั่นเองครับซึ่งเรามีสองขนาดนั่นก็คือขนาด สามสิบ มิลลิลิตร ครับ สองร้อยเก้าสิบ บาท และ แปดสิบ มิลลิลิตร ครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ และวันนี้ถ้าเกิดใครสนใจ อีกสักครู่เดียวไม่นานเกินรอเดี๋ยวเราจะมาตั้งไลฟ์สดตรงนี้เลย ขายกันแบบสดๆเลยนะครับให้ทุกท่านได้มาทำการ ซี เอฟ กันบน TikTok Live นะครับสำหรับนะครับสองคนนี้นั่นก็คือมิเชลและกชเบลของเรานั่นเองเรียกได้ว่ารออีกสักครู่เดี๋ยวน้องมาพบกับทุกท่านอย่างแน่นอนถ้าเกิดใครอยากจะมานะครับทำการซื้อกับผลิตภัณฑ์นี้นะครับบน TikTok สามารถไปติดตามได้ที่ช่องของน้องนะครับกชเบลนั่นเอง